เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Altis ปี สองพัน นะครับ เป็น Altis ตัวแรกครับ Altis โฉมตัวแรกเลยก่อนจะเปลี่ยนโฉม Altis ปี สองพัน นะครับคันนี้เอาไปขี่ใช้งานคุ้มๆอึดถึกทนแน่นอนเป็นตัว เอส อี จี ครับ หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปด้วยนะครับเกียร์ออโต้แอร์เย็นกระจกปรับไฟฟ้าเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติโดยรวมแล้วขับดีเลยนะครับพร้อมใช้งานเล่มครบตัว เอส อี จี ครับ หนึ่งจุดแปด Toyota Altis นี่ครับโลโก้ตัวหนังสือตรงรุ่นตามด้านท้ายนี่เลยท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพิกัดดูรถอยู่บ้านค่ายระยองนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมหรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ภายในยังสวยสะอาดเบาะผ้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะไม่ขาดนะครับฟูๆเลยเดียวครับไม่ยุบไม่แฟบสะอาดสมบูรณ์ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆบางๆไม่มีรอยชนสนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ